สวัสดีครับผม winjaidee DIY นี่จะเป็นรีโมทนะครับนี่สำหรับเปิดปิดนะครับนี่ประตูรถนะครับนี่เมื่อรีโมทนะครับ ใช้นะครับมาเป็นเวลานานนะครับนี่ถ่านมันจะหมดนะครับเมื่อถ่านหมด มันก็จะเปิดประตูไม่ได้นะครับผมมันเปิดไม่ได้ทำยังไงนะฮะ เขาก็จะบอกว่านะครับผมนะก็ มีกุญแจนะครับก็ไขนะครับผมนี่เดี๋ยวจะไขให้ดูนะครับผม นะครับมันไขไม่ได้นะครับนี่มันไขไม่ได้ เพราะว่าอะไรมันถึงไขไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีคำตอบกันนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับผมว่าไขไม่ได้จริงๆนะครับนี่ปกตินะฮะนี่ ใช้กุญแจในการนะครับปิดรถเปิดรถนะนี่ถ้าบิดไปทางด้านซ้ายนะครับนี่ก็จะเป็นการล็อกรถนะครับล็อกรถนะครับถ้าบิดไปทางด้านขวานะครับเป็นการ เปิดรถนะครับแต่ตอนนี้นี่นะครับอันนี้ไม่ได้แกล้งนะครับเนี่ยบิดไม่ไปจริงๆนะครับผม แต่กุญแจนะครับ มาดู ยังสตาร์ทได้นะครับนี่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับยังสตาร์ทได้นะครับ แต่ไม่สามารถนะครับนี่ ล็อกประตูหรือว่าเปิดประตูได้นะครับผม เดี๋ยวมาแก้ไขปัญหากัน นี่จะเป็นดอกกุญแจนะครับที่ใช้ประจำนะครับ และนี่ก็เป็นนะครับนี่ดอกกุญแจสำรองนะอันนี้โอ้ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วนะครับเดี๋ยวลองนำดอกกุญแจสำรองนะครับนี่ลองมาไขดูนะครับนี่เสียบเข้าไปแล้วนะครับผม บิดไปทางด้านขวานะนี่เขาจะ นี่นะครับนี่ปลดล็อกได้แล้วนะครับผม ถ้าจะล็อกประตูนะครับก็บิดไปทางด้านซ้ายนะฮะนี่สังเกตฟังเสียงนะครับผม จะล็อกได้นะครับนี่ครับผมนี่ล็อกได้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับผม นี่นะครับ เปิดได้แล้วนะครับผมนี่สาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดนะคำตอบกันนะครับ มาดูคำตอบของปัญหากันนะครับนี่เดี๋ยวจะให้มาดู ดอกกุญแจนะครับนี่ที่ใช้สตาร์ทรถมาเป็นเวลานานนะครับ ดอกมันจะสึก เมื่อมาเปรียบเทียบกับดอกนี่นะครับผมอันนี้เป็นดอกสำรองนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่นะสังเกตนะครับเนี่ยไปค้นมานะนี่มีร่องรอยนะครับมีสนิมขึ้น ดำๆด้วยนะครับผมก็นะสังเกตนะครับผมนี่นะ ดอกที่ใช้นะครับสตาร์ท เป็นเวลานานนะครับเดี๋ยวปีกก็จะสึกหายไปนะครับผม เนี่ยดอกสำรองนะครับนี่ปีกเขาจะนะฮะเขายังกว้างอยู่นะฮะเขาก็สามารถนะนี่บิดไปหน้าไปชนกับกลไกนะครับ ของกุญแจกันได้นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็สึกแล้วก็บิดไปมันจะไม่ไปชนนะไปปลดล็อกกลไกกันได้นะแต่ทำไมถึงยังสตาร์ทได้นะครับผมก็กลไกอาจจะต่างกันนิดหน่อยแต่ถ้ามันสึกมากกว่านี้นะโอกาสที่จะสตาร์ทไม่ได้นะก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ต้องมาแก้ไขกันนะจะได้ไม่เกิดปัญหาเพราะว่าเนี่ยครับผม ก็ใช้รถมานานแล้วนะปัญหามันก็เริ่มเกิดนะครับผมก็มาแบ่งปันนะครับวิธีแก้ปัญหากันและจะมาเปลี่ยนนะครับนี่ ถ่านนะครับผม รีโมทกันด้วยนะครับนี่นะผมเตรียมไว้นะครับ ถ่านรีโมทเนี่ยเปลี่ยนมาทั้งสองนี่สองรีโมทกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมาแก้ไขนะครับผมนี่ก็ ครับผมนี่ พกดอกสำรองไว้ด้วยนะครับผมนี่ใส่กระเป๋าเอาไว้นะครับผมนี่ส่วนดอกนี้นะนี่ก็ ถ้าใช้รถนะครับต่อไปอีกนะครับผมก็ จะต้องนะนำดอกไปปั๊มนะครับนี่นะ เอาดอกนี้ไปปั๊มนะครับผมนี่ ดอกที่มันยังมีปีกเต็มๆนะครับผมอย่าเอาดอกที่มันสึกไปปั๊มนะครับเดี๋ยวมันก็จะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับนี่ โอเคนะให้ดูกันนะครับผม การเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผมมันก็จะต้องขันสกรูนะครับเพื่อเปิดนี่ฝาปิดออกนะครับ สกรูนะครับนี่เมื่อรีโมทนะครับโอ้ใช้มานานนะสกรู มันจะเป็นสนิมนะครับพอเป็นสนิมนะครับนี่ ไขควงนะครับปากแฉกแบบนี้นะครับมันไขไม่ได้นะครับนี่นะครับก็คือ มันหมุนเลื่อนไปนะครับจนมันไม่มีเหลี่ยมนะครับผมก็ต้องมาแก้ปัญหานะ มันต้องมาใช้ไขควงเนี่ยนะปากแบนนะครับปากแบนมันจะช่วยได้นะครับคือกดให้แน่นๆนะครับนี่นะครับผม กดให้แน่นๆเข้าไปนะมันจะเราพยายามหาเหลี่ยมที่มัน มันจะยึดติดกับสกรูได้นะครับนะครับมันต้องค่อยๆนะครับเนี่ยครับผมนะ ออกแล้วนะครับผมเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเปิดดูด้านในกันนะครับผม โอ้ไม่ได้เปิดตั้งนานนะครับผม เดี๋ยวแงะยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแงะให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเจอถ่านด้านในนะก็จะเป็นถ่านเขาเรียกว่าถ่านเม็ดกระดุมนะครับอันนี้จะเป็นถ่านแบนๆแบบนี้ นะครับก็ ไปดูนะครับว่ามันระบุว่า3โวลต์นะครับ3โวลต์แต่เขาจะมีขายกันอยู่แล้วนะครับนี่ถ่านที่เป็น นะรีโมทนะมันจะมีนะครับนี่นะสัญลักษณ์นี่นะเป็นรูปรถเป็นรูปสัญญาณรีโมทแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะมีขาย กันร้านสะดวกซื้อจะมีนะครับก็ซื้อมา เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยน ให้เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนถ่านรีโมทนะครับผมนี่นะเรียบร้อยนะครับนี่ทั้ง2อันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับผมนี่สังเกตที่ไฟนะครับผมนะ กดล็อกนะครับผม ครับปลดล็อก โอเคนะครับอันนี้นะครับผม ล็อกแล้วก็นะครับผม ปลดล็อกได้นะครับ หรือนะครับผมนี่รีโมทหมดนะ ก็ ใช้ นี่นะ กุญแจสำรองนะไขได้อีกนะครับผมนี่ครับผม นี่นะครับหรือว่าจะล็อกก็ได้นะครับผม นะครับผมรถนะครับผมใช้มานานนะฮะรถเก่าแล้วก็ต้องนะครับนี่นะครับพกนะครับรีโมทสำรองนะครับแล้วก็ กุญแจสำรองด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่กดติดตามเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ